แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มาครับรางวัลเลื่อนชั้น ขึ้นแชมเปี้ยนนะครับ โหมด SVA นะครับเนี่ยเพิ่งเล่นขึ้นนะครับ ส่วนมากก็ไปเล่น Head to Head นะ มา Walk ว่ะ ฝรั่งเศส CDM เฮ้ย ไอคอนว่ะ โอ้ มาเกเล่ครับ โอ้ยทำไมไม่มาแบบวินี้อะไรเงี้ย เพราะว่ากลางรับมีแล้วนะครับ ไม่ได้ขาดนะ ใช้กูลิตกับจิบโตอยู่นะครับ เฮ้ย คือเคสมาด้วยนะครับ มาเกเล่จริงๆก็ใช้ได้นะครับเนี่ย ใครที่ขาดกลางรับนะครับ เล่น CM CDM นะครับ เมื่อกี้เหมือน เล็บสูงนะครับ เกมรับสูงนะ คือเคส400 ล้านนะครับเนี่ย จริงๆก็ใช้ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับคือเคส ก็มีน้องๆที่มาคอมเมนต์นะบอกว่าเปิดได้ตอนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 2,000 ล้านนะครับ ผมก็บอกว่าขายไปเลยเดี๋ยวราคามันจะตกนะครับ ไม่รู้น้องขายยังนะมาคอมเมนต์บอกหน่อย มาผมพามาหานักเตะไว้ใช้งานนะครับ ตามล่านักเตะ115นะครับ เปิดไป CB ครับ คาราเกอร์มาแน่ครับแบบนี้ หรือว่าลูซิโอนะครับ ใบไป อีกตัวหนึ่ง ปั๊บลิเวอร์พูลคาราเกอร์มาแน่ครับ อ้าว หายไปหมดแล้วครับ เหลือฟันไดนะครับเนี่ย เหลือแค่ฟันได110นะครับ โอ้ย ที่คาราเกอร์มันไม่ใช่ทีมลิเวอร์พูลแล้วนี่หว่า เป็นไอคอนนะครับ reset ไปครับ มารอบสอง จริงๆก็มีลุ้นนักเตะ115นะครับเนี่ย ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้นะครับ เฮ้ยมาครับ เปิดหัวไอคอนมาก่อนครับ นี่แหละครับคาราเกอร์หรือไม่ก็เจอหลานนะครับ อันนี้นะ นี่ครับ เฮ้ย มี113เลยเหรอ มาต้องใบอีกครับ ถ้าใครจะเสี่ยงดวงซื้อเลยก็ได้นะ 12,000 CM ครับ เจอหลานมาเนี่ยแบบนี้ มีเจอหลาน ซีดานนะครับนะ ตัวนี้โค้ด เวียร่านะครับ ไปใบต่อครับ เปิดไป ซื้อขายไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ ซื้อขายไม่ได้ไปแล้วนะ เอาเหลือแค่นี้นะครับ นี่มีลุ้นนะครับเนี่ย แต่อย่าขอเป็นกัปตันนะครับ กัปตัน110ไม่เอานะ ต้องใบต่อครับ ไป ต้องใบต่อครับคำใบต่อไป เฮ้ย113ครับอุ้ยตอนนี้ได้ลุ้นครับตอนนี้ได้ซื้อแน่ครับ12,000แต้มนะ113มาแล้วครับ อยากได้ซีดานนะครับ อยากได้ซีดานหรือไม่ก็โทนี่โค้ดนะครับไว้ทำเกมหน่อย เหลือคำใบ้2อันสุดท้ายครับ ปั๊บฝรั่งเศสครับ ตัดใครออกโอ้เหลือ2ตัวครับ นี่ได้ลุ้นแน่ครับแต่ว่าอยากได้ซีดานครับ เวล่าก็เก่งครับแต่ว่าไม่ได้ขาดนะครับมีใช้แล้วนะมี กิวาโต้ใช้นะครับอยากได้ซีดานนะ ต้องเปิดต่อครับถ้าเป็นเวียร่าไม่เอานะ ถ้าเป็นซีดานเอาครับ มาคำใบ้สุดท้าย ปั๊บเอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยซีดานครับ ซีดานครับโอ้โหนี่ครับ หาตัวดีได้ครับเนี่ย ได้ซีดานนะครับ แต้มต่อเวลาพิเศษ 12,000 นะครับเนี่ยได้ซีดานครับ โอ้โหคุ้มมาก มัน reset ใหม่ได้ทุกวันนะครับเนี่ยได้ตลอดนะเพื่อนๆคนไหนหานักเตะใช้มาเลยครับนี่ครับไปแลก แต้มมาเรียบร้อยครับ นี่ครับ เพื่อนๆบางคนก็ถามว่าเฮ้ยมันได้จริงเหรอพี่นี่ครับผมเปิดให้ดูเนี่ย ได้จริงนะครับเนี่ย ได้ถาวรนะครับ ไปเดี๋ยวไปรับครับ นี่ครับในกล่องจดหมาย แบบนี้ นี่ครับโอ้โหอย่างคุ้มครับ นี่ครับสาย55นะครับเล่น CM นะครับ CM ก็ได้นะ บุกสูงนะครับเนี่ย พอดีเลยครับตัวทำเกมนะ อย่างคุ้ม เพื่อนๆก็ลองไปเปิดดูได้ครับ มาเข้ามาดูทีมหน่อยครับดูในทีมหน่อย เนี่ยกลางรับใช้กิปโต้อยู่แล้วนะครับโอ้โหได้ซีดานมาเนี่ยครับ เข้าทีมเลยครับ เอามาแทน คุณลิดก็ได้นะครับเอ้ยแทนกิบันโต้นะครับเอาคุณลิดยิงกลางรับนะครับนี่ครับชุดนี้ ถือว่าแจ่มครับ มาครับมีงบประมาณอยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวไปล่าซีดานล่าง limited นะครับเมื่อกี้ได้ ล่างบัลลอนดอร์มาแล้วครับ มารวมร่างกันหน่อยเรียกเพื่อนมาหน่อยครับ มาเปิดหัว ผมคำนวณแล้วเปิดได้ประมาณ6ครั้งนะครับ เฮ้ยเปิดหัวด้วยนักเตะว่ะ นักเตะฟรีว่ะ วอล์กด้วยนะครับเนี่ย วอล์กสเปน CM โอ้ หมดลุ้นเนี่ยครับ ตัวนี้เหมือนล็อกนะครับใครเปิดคนเปิดได้บ่อยนะตัวนี้ มาเปิดต่อไป 50 FC นะ โอ้ไม่ทองว่ะ ออกค่อนข้างยากนะครับซีดานตัวนี้นะ เปิดแค่6ครั้งเนี่ยถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะ มีงบประมาณแค่นี้ครับ ไป ครั้งที่3ครับ100 FC ปรับโอ้ไม่ทองอีกแล้วครับ โอ้ อย่าบอกนะจะไล่เอาแบบว่า รางวัลที่ต่ำๆออกก่อนนะ เหลืออันดีๆไว้ท้ายนะผมว่าทรงนี้เนี่ยนะ เห็นเขาเปิดกันเหมาหมดนะแพ็คเนี้ย ออกยากมาก ดูดิ ไล่เลเวลไปเรื่อยๆนะครับ มาอีก2ครั้งนะครับเปิดได้อีก2ครั้ง ที่เผลอ หมดกัน อ้าวได้นักเตะครับ มาวอล์กไหม วอล์กหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ หลงกิจแล้ว คนละกิจแล้ว โควาสิตครับ109ตรงเรียนเลย มาครับครั้งสุดท้ายนะครับ ผมว่ามีโอกาสออกเพชรแน่เลยเนี่ย อันดีๆเอาไว้ไม่ออกผมว่านะ มีโอกาสออกเพชร 80% ครับ โอ้ไม่ทองเลยครับ เรียบร้อย นั่นไง สุดยอดครับ นี่เดาแม่นเหมือนตาเห็น โอ้ 1,000 ครับไม่พอนะครับได้แค่นี้นะ เดี๋ยวมีเพชรอยู่ครับเดี๋ยวไป ล่านักเตะกันดีกว่า เอาไฮไลท์นะ 15,000ได้2แพ็คนะครับ111นะแต่ว่า 30,000ได้ เยอะอยู่นะเดี๋ยวเอา 3,000 นี่ก่อนนะครับ เนี่ย ได้ประมาณสัก 3-4 แพ็คได้นะ มาเปิดหัวเลย 30,000 นี่ครับ ไม่ต้องลีลา เหมือนขึ้นไม่เยอะว่ะ ผมว่าเรียบร้อยครับน่าจะตรงเรทนะ111นะครับ ดูจากสภาพแล้ว ไป ปึ๊บโอ้โห หมดลุ้นครับ ถ้าบราซิลมานี่ยังพอได้ลุ้นนะโอบักครับ ซื้อขายไม่ได้นะ112ครับ เอาไปแลก จิ๊กซอว์ได้อยู่นะครับเนี่ย เหลืออยู่ 12,000ครับ น่าจะได้แพ็ค 3,000 แล้วก็ 7,500นะ ไป 3,000 นี่เปิดชอบตรงเรทครับ ผมไม่ค่อยอยากเปิดเลย 3,000 เนี่ย นี่ครับ ไม่วอล์กเลย เหลือ 7,500 นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูว่า จะได้ตัวดีไหม แต่ผมได้ไปแล้วนะครับ ได้114มาเกเรเล่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังเปิดได้ซีดานตัว บัลลังโดอีกนะครับเนี่ย มันให้ผมเยอะแล้วนะครับ มันบอกให้เยอะแล้ว อันนี้เอาเกลือไปกินแล้วกัน โอ้ขึ้นนิดเดียวครับ เกลือจริง ไป วอล์กไหม วอล์กครับ อังกฤษโอเว่นไหมโอ้ไม่ใช่ละ โอ้ เปิดแพ็คนี่เกลือครับแต่ว่าไปหาแบบ แจกฟรีแบบได้ดีนะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ไปลองเปิดดูครับเปิดได้ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกหน่อยไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ